เริ่มต้นเรื่องแรกเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูความชื่นมื่น ไม่แน่ใจว่าตอกย้ำความชื่นมื่น ด้วยสาเหตุอะไร แต่ภาพบรรยากาศเมื่อวานดินเนอร์พรรคร่วม บรรยากาศชื่นมื่นจริงๆนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยพรรคร่วมเดินทางไปร่วมกันรับประทานอาหารค่ำนะฮะก็ถือเป็นดินเนอร์ครั้งที่สองบรรยากาศอย่างที่บอกครับเป็นไปอย่างชื่นมื่น สยบรอยร้าวครับ งานดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลครับเมื่อวานนี้เริ่มขึ้นเนี่ยสักประมาณหัวค่ำนะฮะ ก็ไล่เรียงมาตั้งแต่สักประมาณหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาโดยดินเนอร์พรรคร่วมครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นพรรคภูมิใจไทยครับที่เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพนะครับมีหัวหน้าพรรคแล้วก็แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้าร่วมงานอย่างคึกคักก็มีพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาธิปัตย์พรรคกล้าธรรมพรรคประชาชาติและพรรคชาติพัฒนา โดยนายอนุทินนะครับก็กล่าวก่อนดินเนอร์บอกว่าขอให้หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคร่วมที่เข้าร่วมดินเนอร์เนี่ยนะครับจ่ายค่าอาหารคนละ เจ็ดพัน บาทให้กับตนเองด้วยเพราะว่างานเลี้ยงในวันนี้เนี่ยเป็นแบบอเมริกันแชร์ครับทำให้บรรดาหัวหน้าพรรคที่นั่งอยู่ในห้องรับรองนี่ต่างก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนจ่ายกันฮะนี่ฮะสแกนจ่ายเงินให้กับคุณอนุทินนะฮะขณะที่ นายกอิงครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าเห็นด้วยกับการแชร์ค่าใช้จ่ายในงานนะครับเพราะว่าโรงแรมนี้ค่าใช้จ่ายสูงดังนั้นพวกเราต้องอเมริกันแชร์ก่อนที่จะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวนะฮะเปิดกระเป๋าสตางค์มานี่ก็ไม่มีเลยนะครับก็เลยขอให้ทางนายสรวงศ์เทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนจ่ายให้ก่อนแล้วก็ท่านนายกบอกจ่ายให้หน่อยเดี๋ยวโอนคืนให้ทีหลังนะฮะ ทีนี้หลายคนก็ ตั้งคำถามว่าโอ้โหหัวละ เจ็ดพัน นี่รับประทานอะไรกันบ้างนะฮะเมนูชุดอาหารตะวันตกสี่คอร์สครับในงานดินเนอร์พรรคร่วมนะครับก็ประกอบไปด้วย Boston Lobster Rock Melon ดองครับแล้วก็มี tarragon crystal caviar นะฮะชุดที่สองมีฟัวกราย่างกระทะพร้อมกับผักสลัดชุดที่สามมีเนื้อวากิวย่างกับหัวหอมเผามีแครอทพื้นเมืองและก็ซอสทรัฟเฟิลครับแล้วก็ชุดที่สี่เนี่ยนะฮะเป็นโรลปลาโดเวอร์ตุ๋นมีถั่วลันเตาและก็ซอสฮอลแลนเดสครับ นี่ฮะหัวละ เจ็ดพัน นะฮะดินเนอร์พรรคร่วมเมื่อคืนนี้ ทีนี้หลังจากที่จบดินเนอร์แล้วครับ นายกแพทองธารก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าในวงดินเนอร์เนี่ยแหมทุกคนนี่ relax ครับแล้วก็เป็นตัวเองมากนะฮะได้มีการพูดคุยกันถึงการเตรียมตัวถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลซึ่งได้ลงรายละเอียดในการพูดคุยกันนะครับเพื่ออยากให้เห็นว่ารัฐบาลนี้เนี่ยมีเอกภาพมีเสถียรภาพมั่นคงมีอะไรก็ช่วยเหลือกันเป็นการพูดคุยเฉพาะหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเพราะว่าต้องการให้แต่ละพรรคเนี่ยนำไปสื่อสารกับพรรคของตนเองให้ชัดเจนถึงแนวทางจึงเชิญมาเป็นวงเล็กกว่าปกติ โดยท่านนายกยืนยันหนักแน่นบอกว่าจะไม่มีการหักหลังเกิดขึ้นในการอภิปรายแน่นอน บอกว่าส่วนตัวไม่มีความกังวลครับ แล้วก็เตรียมตัวพร้อมชี้แจง พร้อมกับตอบในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแน่นอน แล้วก็มั่นใจในตัวรัฐมนตรีทุกคนครับ
วันนี้มีหัวหน้าพรรคคนไหนระบายความคับอกคับใจอะไรไหมคะ
คนนี้ <laughs> ไม่มีค่ะนี่ล้อเล่นนะคะ จริงก็ไม่มีแล้วก็อย่างเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วก็จริงจริงได้ได้ได้ความได้ความเขาเรียกว่าอะไรได้ข้อมูลได้ความรู้จากทุกท่านเยอะนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็เป็นรัฐมนตรีในหลาย ๆ รัฐบาลนะคะ ก็เล่าว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งซึ่งก็ดีค่ะ ตัวดิฉันเองก็เอ่อเป็นนายกในตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้ได้นำข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวก็จะได้ไปปรับปรุงนะคะ ในของคอรมอของเรื่องต่างๆที่ที่สามารถทำให้มันดีขึ้นได้
นอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวก็ยังถามนายกต่อว่าเอ๊ะพรรคร่วมเนี่ยมีพรรคไหนไหมที่จะต้องมีการตบให้เข้าที่เข้าทางหรือเปล่านะฮะท่านนายกก็บอกว่าไม่มีส่วนมีพรรคไหนดื้อใช่หรือไม่ท่านนายกก็บอกร้องโอ้โหขึ้นมาเลยนะฮะบอกว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยดื้อทุกคนรวมไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับนี่ฮะบรรยากาศสยบรอยร้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าบรรยากาศการร่วมกันรับประทานอาหารค่ำดินเนอร์พรรคร่วมก็อย่างที่เห็นครับบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับ